พระคาถาอยู่ยงคงกระพัน พระคาถาอยู่ยงคงกระพันบทนี้ โบราณอาจารย์ท่านว่าให้สวดเจ็ดจบ ก่อนที่จะออกจากบ้านในทุกๆวัน เพื่อให้เกิดความเป็นคงกระพัน หนังเหนียว ฟันแทงไม่เข้า ปืนยิงก็ไม่ระคาย สาตาวุธทั้งหลาย เขี้ยวงาทั้งหลาย ก็จักทำอันตรายเรามิได้เลย พระคาถาให้ว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ ตะโจกันหะเนหะ วิกาวิติ นะโมพุทธายะ มังสังกันหะเนหะ วิกาวิติ นะโมพุทธายะ อัตถิกันหะเนหะ วิกาวิติ อวิสุนติทูเรทูเร นะโมพุทธายะ ตะโจกันหะเนหะ วิกาวิติ นะโมพุทธายะ มังสังกันหะเนหะ วิกาวิติ นะโมพุทธายะ อัตถิกันหะเนหะ วิกาวิติ อวิสุนติทูเรทูเร นะโมพุทธายะ ตะโจกันหะเนหะ วิกาวิติ นะโมพุทธายะ มังสังกันหะเนหะ วิกาวิติ นะโมพุทธายะ อัตถิกันหะเนหะ วิกาวิติ อวิสุนติทูเรทูเร นะโมพุทธายะ ตะโจกันหะเนหะ วิกาวิติ นะโมพุทธายะ มังสังกันหะเนหะ วิกาวิติ นะโมพุทธายะ อัตถิกันหะเนหะ วิกาวิติ อวิสุนติทูเรทูเร นะโมพุทธายะ ตะโจกันหะเนหะ วิกาวิติ นะโมพุทธายะ มังสังกันหะเนหะ วิกาวิติ นะโมพุทธายะ อัตถิกันหะเนหะ วิกาวิติ อวิสุนติทูเรทูเร นะโมพุทธายะ ตะโจกันหะเนหะ วิกาวิติ นะโมพุทธายะ มังสังกันหะเนหะ วิกาวิติ นะโมพุทธายะ อัตถิกันหะเนหะ วิกาวิติ อวิสุนติทูเรทูเร นะโมพุทธายะ ตะโจกันหะเนหะ วิกาวิติ นะโมพุทธายะ มังสังกันหะเนหะ วิกาวิติ นะโมพุทธายะ อัตถิกันหะเนหะ วิกาวิติ อวิสุนติทูเรทูเร ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับพระคาถาอยู่ยงคงกระพันบทนี้ หากท่านชอบคลิปวิดีโอนี้ของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องเรา และผมก็ยังมีพระคาถาอีกมากมาย ที่ใช้แล้วได้ผลจริงศักดิ์สิทธิ์จริง พิสูจน์แล้ว ว่าเป็นของจริง ที่จะนำมาลงในช่องอีกมากมายนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ